ครับ วันนี้ผมมาแนะนำการ์ด ชื่อว่าสุดยอดกอสยานบาโซเลมี power กับ defense เจ็ดพัน เท่ากัน มีสองชิ้นข้อความสามารถคือใจสองเกต และนำการ์ดมอนสเตอร์ถึงมือสนาม ในสนามละของเราเข้าสู่ดับโซนเอ้ยเข้าเออ เข้าสู่โซจบแล้วครับ เดี๋ยวของวันนี้ผมแนะนำการ์ดชื่อบัตมี power สี่พัน defense เจ็ดพัน มีสองคีข้อสามารถเจเนเรตการนี้ไม่สามเออลืมแล้วอ่ะไม่สามารถถูกทำลายตามที่มาชิกเราสี่หน่วยหรือต่ำกว่าได้ defense เพิ่มหนึ่งแค่นี้ครับจบครับ